สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับผมสิริพงษ์สุวรรณดี และแน่นอนผมจะมาประชาสัมพันธ์ข่าวสารจากกรมสรรพากรเช่นเคย ซึ่งวันนี้มีข่าวจะมาแจ้งให้ผู้เสียภาษีทุกท่านทราบว่า ทางกรมสรรพากรจะทำการปิดระบบการให้บริการยื่นแบบ และชำระภาษีผ่านทางอินเทอร์เน็ตชั่วคราว ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นาฬิกาจนถึงวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกานะครับ ทั้งนี้เพื่อการปรับปรุงระบบเพิ่มประสิทธิภาพในการบริการให้ดียิ่งขึ้น จึงเรียนมายังผู้เสียภาษีทุกท่านทราบ และขออภัยในความไม่สะดวกนะครับ และพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไป ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้น อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องทางการสื่อสารของเราอ๋อแล้วช่วงนี้โควิดกลับมาระบาดอีกครั้ง อย่าลืมสวมแมส ใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือกันบ่อยๆ และเว้นระยะห่างด้วยนะครับ สวัสดีครับ